มีตั้งสองชิ้นสตูดิโอ
Magnet Power
10,000 ปีก่อนคริสตกาล
ที่นี่สินะ จงฟังคำสั่งข้า Open War
Whoever holds this magnet, if he be worthy, shall possesses the power of Master.
พลังงานของแม่เหล็กจะแก่งกล้า เมื่ออัญมณีทั้งหมดมารวมตัวกัน รับไป เอาละจงตื่นขึ้น
มันมีอยู่จริงๆสินะ นึกว่าเป็นแค่ตำนานซะอีก
สมดุลได้สูญเสียแล้ว ก่อนอื่นเลย ข้าต้องไปเอา Vision Stone ก่อน ถึงเวลา multiverse ของข้า